มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นสังกัดประกาศคู่รักนักแสดงสิ้นสุดสัญญา ผันตัวเป็นอิสระ คู่รักนักแสดงขวัญใจวัยรุ่นเจเจกฤษณภูมิ ต้าเหนิง กัญญาวี ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่ายนาดาวบางกอก จากนี้ขอผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว โดยล่าสุดค่ายนาดาวบางกอกได้ออกมาแจ้งข่าวถึงสัญญาดังกล่าว ที่จะหมดลงในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ บริษัทนาดาวบางกอกจำกัดขอแจ้งให้ทราบว่า เจเจ กฤษณภูมิ พิบูลสงคราม และต้าเหนิง กัญญาวีสองเมือง ได้ตัดสินใจที่จะขอออกไปเป็นนักแสดง และเป็นศิลปินอิสระ โดยจะพิจารณาการรับงานทั้งงานแสดง และงานเพลงด้วยตนเอง ซึ่งทางนาดาวเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของน้องทั้งสองคน ทั้งนี้สัญญานักแสดงนาดาวจะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคม 64 นี้ ส่วนงานต่างๆทั้งหมดของน้องทั้งสองคน ที่บริษัทรับเอาไว้ให้ก่อนหน้านี้ ทางบริษัทยังคงรับผิดชอบเป็นผู้ประสานงานต่อ จนงานสำเร็จเรียบร้อย เจเจและต้าเหนิงเป็นน้องที่น่ารัก และตั้งใจทำงานมาตลอด หลังจากนี้ขอให้ทั้งสอง ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ตั้งใจเอาไว้ พี่ๆที่นาดาวจะคอย support และเป็นกำลังใจให้เสมอ ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจและติดตามผลงานของน้องทั้งสองคนต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ